ถ้าเราอยากรู้ว่าลูกเราเนี่ยน้ำหนักตามเกณฑ์ไหมเราเองรู้ได้นะคะ จากเล่มนี้รู้ได้ยังไงว่าน้องเติบโตได้ดี เราต้องดูที่น้ำหนัก ส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักกับส่วนสูงของเด็กเทียบกันเราเปิดมาหน้านี้ปึ้ง เด็กจะมีทั้งเด็กชายกับเด็กหญิง ถ้าลูกของเราเป็นเด็กชาย เปิดมาที่กราฟนะคะ หน้าที่เป็นลูกชาย แต่ถ้าสมมุติว่าลูกเรานะคะเนาะเป็นลูกสาว ให้เราเปิดมาที่หน้าที่ลูกเราอ่ะเป็นลูกสาวแบบนี้โอเคไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราเห็นกราฟนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะกราฟมันจะมีแนวตั้งกับแนวยาว กราฟแนวตั้ง แนวตั้งนี่คือจะบอกนะคะในส่วนของน้ำหนักตัวลูก ตั้งแต่น้ำหนักตัวลูกศูนย์กิโลกรัมไปยันน้ำหนักตัวลูก สามสิบห้า กิโลกรัมกราฟแนวนอน กราฟแนวนอนตรงนี้ เป็นอายุลูก กราฟนี้ถ้าเรามองแบบปรืดคร่าวๆเราจะเห็นสีนะคะเนาะอยู่ประมาณสามสีด้วยกัน สีส้ม สีเขียว สีเขียวก็จะมีตั้งแต่เขียวอ่อน เขียวกลาง เขียวเข้ม แล้วก็สีขาว ทั้งสามสีนี้บอกอะไรบ้าง ถ้าเราพอดกราฟออกมา ถ้าตกอยู่ที่สีส้ม เขาก็จะบอกว่าลูกเราน้ำหนักตัวน้อย สีส้มก็คือว่าแบบอ่าโอเค น้ำหนักตัวน้อยนะ อาจจะต้องพาน้องไปปรึกษากับหมอนิดนึงเพื่อรับคำแนะนำเพิ่มมุดพอดกราฟมาลูกเราน้ำหนักนะคะตกอยู่ในเกณฑ์สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อน เขียวกลาง เขียวเข้ม สีเขียวก็คือนึกถึงไฟจราจร ไฟเขียวไปได้เลยอ่าวิ่งได้เลยนะคะ ปลอดภัยป้ายป้ายนะคะ สีเขียวก็คือว่าตามเกณฑ์อ่านะคะ กับสีขาวคือน้ำหนักเกินไป อาจจะต้องควบคุมที่เราอะค่ะ อยากรู้ว่าลูกของเราเนี่ยน้ำหนักเท่านี้เป็นไปตามเกณฑ์หรือไม่นะก็อยากใช้ลูกของคุณแม่นะคะ หกเดือน ผู้ชาย ลูกน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัม น้ำหนักตัวลูกตามเกณฑ์ไหม วิธีการที่เราจะพอดก็คือว่าหนึ่งเราพอดก่อนลูกเราอายุหกเดือนหกเดือนคืออันนี้ ลูกเราอายุหกเดือนคือตรงนี้นะคะเนาะและลูกเรานะคะเนาะหนักเจ็ดกิโลกรัมแล้วก็ลากขึ้นมาเจ็ดกิโลกรัมปังเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้หกเดือนเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้พอดกราฟลงไปเห็นไหมคะกราฟนะคะที่ออกมาคือมันอยู่ที่เกณฑ์สีเขียวถ้าสีเขียวปึ้งอ่านเลยนะคะน้ำหนักตามเกณฑ์แบบนี้ สบายใจลูกเราน้ำหนักตามเกณฑ์ไร้กังวลโอเคไหมคะอันนี้คือการสีเขียวเกือบเข้มเลิศอ๋อนะคะถ้าสีเขียวเกือบเข้มสีเขียวไม่ต้องกังวลใจลูกน้ำหนักตามเกณฑ์ไม่ต้องซีเรียสใดๆถ้าสีส้มเมื่อไหร่จะต้องพาลูกไปปรึกษากับคุณหมอถ้าเรากังวลใจโอเคไหมคะ
มูทริโกผงหัวปลีรสขิงผู้ช่วยดูแลเรื่องน้ำนมแม่ให้คุณแม่มีปริมาณน้ำนมแม่ที่เพียงพอให้ลูกแม่ทานและมีนมแม่ที่มีคุณภาพให้ลูกแม่ทานและยังดูแลสุขภาพร่างกายคุณแม่หลังคลอดให้กลับมาแข็งแรงเพราะแม่ให้นมก็ต้องแข็งแรงยังมีนมแม่ที่เพียงพอให้ลูกแม่ทานนะคะให้มูทริโกได้ดูแลคุณแม่นะคะควบคู่กับการให้วินัยในการให้นมไม่ว่าจะเป็นเอาลูกดูดเต้าทุกสามชั่วโมงหรือว่าปั๊มนมทุกสามชั่วโมงงีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดผลลัพธ์ของการทานขึ้นกับแต่ละบุคคลพิกัดจริงได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ